ก่อนที่จะเป็นสเต็กคุณย่าเราใช้ ชื่อแบรนด์ว่า ร้านเทพรส เทพรสเนี่ยเกิดจากสองชื่อสองคนบุคคลสำคัญก็คือ บุคคลสำคัญก็คือสุเทพคำแหง สุเทพคำแหงเนี่ยเขา ให้สูตรอาหารแล้วก็ให้วิชาความรู้คุณย่ามา เขาเลยว่าถ้างั้นน้อยคุณย่าชื่อน้อยนะน้อยก็ตั้งไปเลยเทพรสเป็นการให้เกียรติ เพราะว่าตอนนั้นน่ะจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยร้านแรกอยู่ที่เทพรสเนี่ยขายที่จังหวัดนครราชสีมาปี 2529 เราขายอาหารนะฮะน้องกโมเราขายอาหารเนี่ยนะจะเป็นอาหาร food box เจ้าแรกในโคราชเลยที่ส่งตามห้าง พวกแป๊ะซาพวกสลัดอะไรเงี้ย เราตีสดส่งทุกวันทั่วเลยในโคราชทำมาเรื่อยๆแล้วก็เปิดไปร้านอาหารขายร้านอาหารหน้าบ้านบ้างอะไรบ้าง จนมาถึงทุกวันนี้ ก็เปลี่ยนชื่อเนื่องจากว่าเราต้องการจะให้คนเจาะจงไปเลยว่าเราจะขายสเต็กแต่สเต็กอะไรดีก็เลยตั้งเป็นสเต็กคุณย่าเพราะว่ามีหลาน ที่มีลูก ก็เลยเป็นสเต็กคุณย่าแล้วก็ดันเมนูหลักขึ้นมา จากตอนนู้น ตัว signature นะก็คือจะเป็นน้ำสลัดน้ำสลัดเราจะตีสด ตีสดทุกวันใช้เครื่องตีสดเลยแล้วเราตีตั้งแต่เป็น icing เลยไม่มีส่วนผสมพวกน้ำส้มสายชูอะไรที่เรากินไม่มี นะฮะเราก็จะเป็นน้ำสเต็กสูตรพริกไทยดำเราก็ทำพริกไทยดำเองอะไรเองตีของเราเองเลย เราต้องทานตัวสเต็ก pork chop อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไก่ทอดคุณย่าแล้วก็เป็นพวกสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลเพราะทำพริกแกงเองอะไรเอง